นี่นะครับ สั่งสมาร์ทแวทนะครับ สมาร์ทวอท จาก Facebook นะเอ่อ ลดจากพันสองพันว่าเหลือร้อยเก้าเก้า
เย้คือรถหลายแท้
เอาอีหลี แล้วก็ สั่งสองเครื่องเนี่ยส่งฟรี นี่เรากำลังแกะกล่องเลยนะครับสมาร์ทวอท เนี่ยแหละก็
ถ่ายวิดีโอนะสิ
ถ่ายก็อัดคลิปให้เนี่ยแหละ
อัดคลิปที่ล่ะ อ่ะเดี๋ยว
โอ้ได้มาสองเครื่อง
อัดคลิปก่อน
นี่น้องอัดแล้วเดี๋ยว
อ่าอัดแล้วใช่ไหม
นี่เดี๋ยว นี่นะครับ ตอนนี้ร้อยเก้าเก้าเนี่ยจะรีวิวให้ด้วยถ้ามันดีเนี่ยถ้ามันไม่ดีก็จะได้รีวิวด่าด้วย
จะรีวิวเหมือนกัน
<laughs> รีวิวนะสั่งสีโกกับสีทองมานะครับสีอุ้ยพี่ตองคืออยู่ด้วยนี่
สีโอมากเลย
อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่ สมาร์ทวอท อุ้ยเอามามัน hello เลยไหม
เอาก็มันมีแบบอยู่มันกับเฮลโลกันเนาะ
บอก จริงๆนาฬิกาก็มีนะครับแต่เป็นไรไม่รู้อยากได้เฉยๆนี่แหละ
ทางมันพนักกามันเรามาบอก
อยากได้เพราะอะไร ลดราคากันเลย ใส่หลังเสียบแนวเด็ก เอ้าใส่พี่ทางตัวนี้ หรือยังไง อ่ะใส่ไม่ถูกไม่ถูกก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้า
เนี่ย
ผิดทาง
ไม่เกี่ยว
เอ้าบ่ถือทางบ่
มีเจ้าใส่สายอัน เออกระถือกับตัว
ถือ อ๋อถือแล้วบ่
มันเป็นห้อยครับ
ใช่ละเอ้าดับจ่อย เดี๋ยว ครั้งแรกนะครับครั้งแรก เอ้า
มันเศร้าเฮลโล
บาย
บายบายแล้ว
เอาแบดเบิร์ดบอล
แบดเบิร์ดซีนอบายสบายตัวเนาะ
เอาเดี๋ยว
สบายแล้ว
มาก็ลูก โอ้ ยังไงเนี่ย สมาร์ทวอท
ต้องซื้อที่ทอดแบตเพิ่มมั้ง
โอ้ย สม สมซื้อ ไปเก่าๆไม่มีอย่างไร
อันสายซาดดิ
สายสาดเดี๋ยวบ่มีอย่างอุ้ยมีฮอต
อยู่ใส่
มีฮอตฟิล์มโอ้มีฟิล์มอยู่
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม สายสายชาร์จบ่มีมันสิชาร์จจังไหนอีพ่อข่อย
เออดันตี ไม่มีสายชาร์จนะครับ
ตลกน้องคิว ใช้สีเดียวทิ้งบอกไม่มีสายชาร์จ
เดี๋ยวมันต้องมีอยู่มันมีมันมีอันนี้อยู่
มันต้องมีแหละว่ามันทำไมเป็นสายเดียวสีเดียวกันล่ะ
ไหน
ก็เหมือนกันเลยนี่
เออว่ะ
เอาไหนสายชาร์จ
อันนี้คืออะไรพี่ตอง
เออ
ไม่รู้
ไม่ตัวแม่เหล็ก ตัวแม่เหล็กก็ติดอันนี้ใช่ไหมเออก็เข้าไปติดนั่นแหละ เข้าไปติดสายสายสายชาร์จ
นั่นตีล่ะ บ่รู้
เอา ว่าสิชาร์จจังไหนบ่มีสายชาร์จเอา
สร้างอีหยังสร้างอีหยัง
ได้ไม่ได้สามารถพอสายชาร์จอยู่สายสา
สมาร์ทวอทช์
สร้างอีหยังนี่
ตาลกแล้วบ่มีสายชาร์จไม่สิชาร์จจังได
อันนี้กา
เออนาฬิกาเพิ่นสมาร์ทวอทช์เพิ่น บ่มีหอสายชาร์จ
ร้อยเก้าเก้า
ไปเก้าเก้า
สมพอมันเหลือเก่าๆบ่มีสายชาร์จ
เอา
เอา
อุ้ย
ซ้ำนั่นละ
มา
คิวมันสิชาร์จจังได
เอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละ
เดี๋ยว
เขาคิดว่ามีแนวชาร์จอยู่แล้วใช่ไหมหรือ
เขา
ไม่รู
ชาร์จในหัว
้
เอ้ย
มันอาจจะแกะหรือไปชาร์จอะไรยังไง
ร้อยเก้าเก้ากับเงินหลายอยู่เด้อ
ไม่ใช่นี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 ่ นี่สายชาร์จมัน นี่มันต้องมีเป็นที่พี่เคยซื้อมันจะเป็นแท่นกลมๆแล้วก็วางอย่างนี้แล้วก็ชาร์จ
แม่นบ่
เออ
เห็นว่าร้อยเก้าเก้าก็ตอนนั้นสิมีกันถึงเลย
ขอขวดน้ำหน่อยเด้อ
อ๋อ อ่านะครับ ตอนนี้ไม่มีสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ไม่มีที่ชาร์จ
เดี๋ยวเราจะไปเม้นนะครับ แม่นบ่
เฮ้ย